อ๋อ โอ้ถอดออกมาแล้วครับ เปื้อนมือจับโทรศัพท์เปื้อนมือเลย <laughs> จับโทรศัพท์เปื้อนมือ จับโทรศัพท์เปื้อนโทรศัพท์ ถอดออกมาแล้วครับผมเมื่อกี้ก็ช่วยรื้อเดี๋ยวหาอะไรมาเปิดน้ำทิ้งก่อน ได้นะ หาอะไรมาเปิดน้ำทิ้งก่อน เปิดใส่กระมังดังนั้นเดี๋ยวมันเลอะเราเดินยาก นี้เราก็เหลือแต่ยกฝาสูบออกครับ มาถอดข้างล่างออกก็ได้ไหม หรือถอดเลย
อื
ถอดเลยป่ะ
มเดี๋ยวจะถอดถอดแต่น็อตที่มันถอดได้
อืม
ถอดยากข้างล่างอ่ะ ไม่ตัวล่างเนี่ยบล็อกมันก็ใส่ไม่ได้
ใช่ ไม่เรายกมาทั้งไอ้นี่ก็ได้
นั่นแหละ ยกออกหมดเลยเนาะ
นั่นแหละยกออกมาเราก็ตั้ง
มันจะได้โล่ง
ใช่โล่ง
ไม่ถ้าใช่นี่อยู่มันมันจับยกง่ายไง
นั่นแหละจับยกง่ายด้วย คือทำงานก็ต้องถ่ายน้ำแล้วก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนี่เนี่ย ไอ้มนงมะน้ำนี่
เดี๋ยวไปหาไอ้แกลลอนน้ำมาใส่เนาะ
นั่นแหละ
สรุปซ่อมนะครับไม่ได้ยกเครื่อง ซ่อม
ก็
ยังใช้ได้อยู่
ซ่อมแบบอยู่ข้างบนนี่เลยเนาะเราไม่ต้องเอาเครื่องลง
ไม่น่าจะต้อง
นั่นแหละ ถ้าเราถ้าเรา เราเอาเครื่องลงเราก็ต้องถอดเกียร์ใช่ไหม ถอดเกียร์ถอดหม้อน้ำ อันนี้เราก็เขาเรียกอะไรนะครึ่งบ่
ข้างครึ่งบน
ถอดฝาสูบแล้วก็ ท้องอ่าง
ทำแต่ครึ่งบน เพราะว่าท่อนล่างไม่ได้ทำนะชาร์ปอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องดูก่อนนะ
เฮ้ยไม่แน่ต้องถอดดูก่อนนะต้องถอดถอดลงมาเนาะถอดข้อเวียงถอดอะไรลงมาใช่ไหม
เผลอๆก้านลาว
<laughs> เฮ้ยแต่ตาการมันคดเขาดัดได้ดิ
โอ้โหแบบอินเดียนะ
เฮ้ยดัดได้จริงๆ
เฮ้ยเอา เอาเอาลูกสูบไปให้ช่างนะไออินเดียหล่อให้เลยเดี๋ยวผมส่งไปหล่อค
<laughs> อินเดียหรือปากีสถาน
อนเทนต์ ปากีสถาน
ปากีสถานล่อลูกสูบใส่ใส่เองเลยวะ
อืม เดี๋ยวผมให้มันหล่อใส่ให้เลย
<laughs> เออ
คันแรกในประเทศไทยอ่ะ
<laughs> เก่งเนาะ ขนาดไอ้เครื่องจักรใหญ่ๆเอ้ยมันตีดมันตีดมันออกไม่ได้มันต้องใช้บล็อก
เข้าไม่ได้ตอนนี้
นั่นแหละ อ่านี่ถอดไอ้
ไม่ค่อยถอดข้างล่าง
เออถอดถอดล่างถอดนี้เลยดึงตัวนี้เลยเอาแป๊บคือสำคัญต้องเอานี่ออกก่อนอ่ะ
เนี่ยเอานี่ออกก่อน
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวช่วยถอดฝาสูบก็มันไม่นั่นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรมาใส่น้ำก่อน
เออหาอะไรมาครุอะไรก็ได้ ครุว่างๆอ่ะอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
ไป เทค ครับ อันนี้นี่ เดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่เรายังไม่รู้นะครับสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะ
เปิดน้ำตรงหม้อน้ำ
เราเพิ่งถอด
เห็นที่เปิดน้ำ
เพิ่งถอดแค่ ช่วงบน เดี๋ยวเราจะยกฝาสูบออกมานี่
ไม่ค่าแรงนะ
เราจะรู้เลยว่า
ตั้งใจ
มันเป็นกับอะไรเป็นกับ เป็นกับลูกสูบหรือเป็นกับข้อเหวี่ยง
เปิดเลย
หรือเป็นกับอะไรแบบไหน
เฮ้ย
เอ้ย <laughs> น้ำไหลแรงเกินว่ะ
เอาระหว่างนี้ก็พักกินน้ำท่อมก่อนครับ
นี่ เอา เราก็ถอด
เปิดฝาเลยเด้อ
ถอดรื้อออกมา
ฝาเลย
เป็นบางส่วนเป็นชิ้นส่วนแล้ว
สี่สิบบาทไม่ได้ใช้
<laughs>
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสปริงวาล์วใหม่นะครับ นี่เห็นสปริงวาล์วใหม่
สปริงวาล์วแค่เนี้ย
นี่แคมนี่ยกออกมาเมื่อกี้แคมนี่
อันนั้นมันเป็นเครื่องมอไซค์
เอามันก็มี
โอ้ย
มีหกสูบมันนะใส่หกตัวไงเนี่ยอันนี้ครับ
เอามันมันมีแบบนี้ด้วยนะ
ได้ครับใช่
เฮ้ยใช่ไหมไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่มันอยู่นี่นี่ผมให้ดูครับ
ไหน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 
นี่ มันอยู่มันอยู่อย่างนี้ครับนี่นี่ อยู่อย่างนี้
<laughs> ทำเป็นเล่นไป
ครับ เอา
<laughs> เอาของโมไซค์มาวันนี้ <laughs> ถอดมาชิ้นส่วนเยอะมากเลยคอมมันเร็วครับ ผมก็อยากรู้ผมก็เลยช่วยรื้อเข้าไปว่าคอมมันเร็วมัน เป็นยังไง อยากรู้ว่า
ต่อไปเปิดรับซ่อมเลย
อะไรมันเสีย
บรรลัยการช่าง
<laughs> อะไรเขียวๆเอาอะไรมาเนี่ย อู้ อือ เขียวเหมือนกับเหมือนกับเอามาต้มแล้วไม่ได้นั่น <laughs> เสียเพชรเสียเพชรนั่งหัวเราะ โอ้นี่ ไหนพักน้อยป่ะ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนั่น
เดี๋ยวพัก
เดี๋ยวช่วยรื้อ
ใจเย็น
อยากรู้เหมือนกันเลยมันเป็นสาเหตุเพราะอะไรอ่ะ นี่ อันนี้เรารื้อส่วนข้างบนได้แล้ว เหลือเหลือฝาสูบครับ ยกฝาสูบออกมา
ยางใหญ่ขนาดนี้มีขายด้วย
ไหน
โอ้ยางตันไง
ฮะ
ยางตันไง
โอ้นี่ทำไมถึงว่าทำไมถึงนี่เล่นแต่มาทำท่อออกตรงนี้เลย โอ้นี่ผมรู้แล้วเหตุผลนี่ นี่อันนี้อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ
นี่สูบที่หก
สูบที่หก ดีแล้วถ้าก็ถ้าไอ้สูบเจ็ดนั่นแต่สูบเจ็ดมันมันไม่มีควันเนาะ สูบเจ็ดมีแต่ลม คุยเล่นกันไปครับสนุกสนานอย่าไปเครียดครับกับเรื่องรถพัง
ครับ
เชนนท์บอกว่าเป็นเรื่องปกติครับ รถ
แรงมันต้องคู่กับพัง
ใช่ไหม
ใช่
แรงแต่แรงมันรอเรือ พังมันพอพานไง
แรง พลัง
<laughs>
สำหรับคนที่ดราม่านะครับถ้าไม่ได้ช่วยซ่อมก็ นั่นแหละครับนี่เห็นไหม
เอา
นี่ตาชายดราม่าได้มาช่วยซ่อม
เอาเอาเอาถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ต้องละมั้งยี่ เสี่ยเพชร เย่ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเร่งเสี่ยเพชร กินเบียร์อีก
บัตรที่เจอเอ้ยนี่
ไหน อืมผมเจ็บผมเจ็บผมรู้อาการผมปุ๊บผมรีบกินยาเลย ผมกินยาปุ๊บ ตื่นเช้ามาก็เดินได้ปกติ
มันมันจะเบื่อยา
แต่อย่า
จะดื้อ
อย่าไม่ เราอย่าไว้นาน สมมุติว่ารู้อาการเจ็บปุ๊บ อย่างอย่างพูดว่าพอตื่นมาปุ๊บรู้ว่าเจ็บปุ๊บเราไปทำงานใช่ไหม เรากลับมากินข้าวให้อิ่มปุ๊บกินยา
โอ้ดูคนนี้มันคอมเมนต์เหรอโอ้ดูอธิบายละเอียดเลยอ่ะ
โอ้ โห
เนี่ย น่าจะเป็นระดับช่างฝีมือ มาอธิบายนี่
อืม
ดูอ่ะ
อือ
โอ้
โอ
อ่านยังไงนั่ง้อ่านเป็นยี่สิบนาทีนี่
อ๋อเนี่ยทำหนังสือเป็นเล่มออกมาได้เลยนี่
นี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปจดรายงานเลย
จดจด
<laughs> วิเคราะห์จดวิเคราะห์
ไม่เราเราเราเอาเอาไปไอ้นั่น
ฮะ
ปริ้นปริ้นปริ้น
ก็ได้ ปริ้นออกมาเลย
อืม
เออ
สองจุดหนึ่งซีนบอกว่าการติดเครื่องจะมีควันขาว
เออ
มีสองจุดหนึ่ง สองจุดสองอีกนะนี่
ไว้แบบทฤษฎีเลยนะนี่
เออ
โอ้
เออแบบทฤษฎี
โอ้
โอ้
<laughs> สุดยอดครับ
สงสัยช่างบริษัทหรือเปล่า ใช่ไหม
ช่างเทคนิค ช่างกล
ช่าง
ระดับปรมาจารย์วิเคราะห์
โอ้
อาจารย์ชายยังวิเคราะห์ไม่ถึงเขาเลยนี่นะ
โอ้ไม่ถึงเขาอ่ะชิดซ้ายเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ ไม่เป็นไรเรารื้อ เพราะพอเราเป็นคนรื้อเราก็ต้องรู้ว่าตัวไหนเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ นี่ไอ้ตอนนี้ก็พักเหนื่อยก่อน เราอย่าไปทำรุนแรง ทำรุนแรงเดี๋ยวมันจะเสียหายอีก เราก็ต้องถอดไปเรื่อยๆ ดูสิเข้าไปเข้ามาจนกรองสะอาดแล้วนี่ เนี่ย <laughs> ถูไปถูมาโอ้
ถูไปถูมา
เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับตอนยกลูกสูบออกครับ